ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของที่เรียกว่าเป็นดราม่าเขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะมันไม่ดราม่าได้ยังไงในเมื่อไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยหกชิ้นแล้วก็ซื้อข้าวหมกไก่คิดเป็นเงินห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในสื่อสังคมออนไลน์นะคะปรากฏว่าเจ้าของร้านรีบออกมาบอกเลยค่ะว่าตอนนี้คิดเงินเกินไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเงินส่วนเกินเนี่ยนะคะเป็น คนที่ยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ที่เขามาซื้อนะคะตอนนี้ก็โอนกลับไปให้กับยูทูบเบอร์คนนั้นแล้วเป็นการแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ซื้อทั้งหมดสองจานครับ น่าจะพอใช่ไหม เยอะเยอะ เอาเอาเอาครับทั้งเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยยี่สิบ ครับครับ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้นะคะชื่อว่าคอนแลนด์เขาพาเพื่อนไปเที่ยวที่สงขลาค่ะไปตามรอยร้านไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าดังซื้อไก่ทอดเนี่ยหกชิ้นข้าวหมกสองกล่องราคาทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะพอออกมาก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่าแพงจังเลยอัพราคาขึ้นหรือเปล่าเพราะเห็นเขาเป็นคนต่างชาติหรือเปล่านะคะก็มีเสียงเรียกร้องบอกว่าร้านไก่ทอดหาดใหญ่ต้องออกมาบอกนะว่าเหตุผลที่ไปคิดราคาแบบนี้เพราะอะไรค่ะ ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวนะคะก็ไปสอบถามที่ร้านไก่ทอดหาดใหญ่มีนาอยู่ในบริเวณตลาดกิมหยงของอำเภอหาดใหญ่นะคะไปถามว่ามันจริงหรือเปล่าที่ทำแบบนั้นไป เจ้าของร้านนายนราวุฒิจันอิ ก็บอกว่าที่จริงตอนนั้นเนี่ยคิดเงินผิดค่ะคิดเงินเกินไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเขาก็บอกว่าคลิปดังกล่าวของยูทูบเบอร์เกาหลีเนี่ยน่าจะมาซื้อไก่ทอดที่ร้านในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะและตอนนั้นตัวเองก็อยู่ในร้านด้วยแต่วันนั้นเนี่ยลูกค้าเยอะมากยูทูบเบอร์ซื้อไก่ทอดไปหกชิ้นข้าวหมกสองกล่องแม่ค้าคิดว่าไก่ทอดทั้งหมดเป็นน่องติดสะโพกซึ่งถ้าน่องติดสะโพกเนี่ยเขาจะคิดราคาชิ้นละแปดสิบบาทหกชิ้นก็คือสี่ร้อยแปดสิบรวมกับข้าวหมกอีกสองกล่องกล่องละยี่สิบบาทก็จะกลายเป็นห้าร้อยยี่สิบแต่พอมาดูในคลิปเนี่ยสิ่งที่เขาซื้อไปปรากฏว่าเป็นน่องติดสะโพกแค่สามชิ้นแล้วก็เป็นน่องไก่อีกสามชิ้นก็คือปกติน่องไก่มันแค่สามสิบห้าบาทเองนะไม่ใช่แปดสิบบาทนะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วทั้งหมดนะคะกลายเป็นสามร้อยแปดสิบบาททางร้านคิดเกินไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคือก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยกันนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาเอาเปรียบลูกค้าค่ะเพราะว่ามาจากความผิดพลาดจริงๆนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกระทบกับการขายของต่อๆไปแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้ดังมากเลยใน YouTube อะนะคะก็เลยติดต่อยูทูบเบอร์ไปทางอีเมลเพื่อขอโทษและแสดงความรับผิดชอบโอนเงินคืนไปให้หมดเลยห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ขอโทษเขาเลย
ครับ
ว่ามันเกิดการผิดพลาดนะครับ
ครับ
ทั้งหมดมันสมควรจะเป็นสามร้อยแปดสิบบาท
อา
อ่า เพราะว่าน่องสามน่องร้อย
ครับ
อ่าน่องสามห้าสามน่องร้อย
ครับ
มันสมควรจะเป็นสามร้อยแปดสิบบาท ไม่สมควรจะเป็นห้าร้อยยี่สิบบาทมันไม่สมเหตุสมผลมันไม่
อาๆ
make sense
ครับ
แล้วคราวนี้เราบอกว่าเออเราขอโทษนะ เราขอรับผิดชอบ
อืม
เราขอน้อมรับทุกอย่าง
อา
แล้วเราจะขอคืนเงินให้ให้คุณด้วย
ครับ
แล้วก็ขอได้ไหมเอ่อให้คุณแนบช่องทางการรับเงิน
อา
มาด้วยในอีเมล
เจ้าของร้านไก่ทอดก็บอกด้วยนะคะว่าขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะที่มาเที่ยวสงขลานะคะเขาอยากให้เขามาอีกนะคะมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดจริงๆไม่ได้มีเจตนาเลยที่จะไปเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับหลายคนเนี่ยก็ไปแสดงความเห็นในเรื่องนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะเลย หลายคนบอกว่าพอได้เห็นยูทูบเบอร์เนี่ยครับรู้จักนะหลายคนรู้จักและ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกรู้สึกจุก เพราะว่าน้องบอกกินไปแล้วบอกอุ้ยอร่อย
อร่อย
โอ้อร่อยแต่แบบหลายคนบอกอุ้ยมันแพงอ่ะแต่น้องบอกอร่อยแบบเนี้ยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วทางร้านเนี่ยก็ออกมาขอโทษนะครับว่าคิดเงินผิดจริงๆ
อืม เออ
แล้วก็น้อมรับทุกอย่างความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะในเพจ Facebook ของไก่ทอดมีนาเนี่ยค่ะก็ขึ้นเอาไว้เลยนะคะว่าขออภัยแล้วก็ขอโทษแล้วก็อยากจะให้ยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ยกลับมาใหม่มาอุดหนุนกันใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นในโลกออนไลน์จะเห็นว่าร้านไก่ทอดมีนาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเพราะว่าถ้าใครจะไปดูจากหน้าร้านเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ต่อคิวนะแล้วก็นั่ง
อืม
อืม
เก้าอี้รอไก่ทอด
ครับ
สดๆใหม่ๆออกมาจากกระทะเลยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเอามาเปิดเผยกันในช่วงเช้าวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของการขอโทษขออภัยเพราะว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดต่อกันด้วยนะคะ
อืม